I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are.
สวัสดีครับผมทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาอยู่กันที่อำเภอโกรกพระนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ แปลงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่เดิมเป็นพื้นที่ปล่อยรกร้างไว้นะครับ เป็นป่ารกเลยนะครับ อยู่ประมาณพื้นที่อยู่ประมาณสักใกล้ๆ3 ไร่นะครับผม ก็จะเป็นงานปรับแต่งพื้นที่นะครับ ขุดสระน้ำยกคันล้อมนะครับ แล้วก็พี่เขาถมดินไว้อยู่แล้วนะครับ ตรงที่รถ มอเตอร์ไซค์รถกระบะจอดนะครับอันนี้ถมดินไว้ให้แล้ว ก็จะทำเป็นปลูกบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก่อนทำนะครับ ก็เคลียร์ต้นไม้ออกนะครับ รูปแบบเดี๋ยวผมจะทำขึ้นให้ดูนะครับ เนี่ยรูปแบบจะประมาณนี้นะครับ ผม ก็คือมันจะแบ่งสระออกซ้ายขวา2ลูกนะครับแล้วมี สันกั้นกลางนะครับ ส่วน คันล้อมนะครับ มันจะกว้างอยู่ที่4.50 เมตรนะครับ แล้วก็ให้มันสูงกว่าระดับถนนคอนกรีตนะครับ50 เซนนะครับ ก็จะวิ่งไปรอบแปลงเลยนะครับ วิ่งไปรอบแปลงเลย แล้วก็ตรงโค้งอันนี้จะเป็นขนาดเท่าเดิมนะครับ อันนี้ผู้รับเหมาเข้ามาถมไว้ก็ ไม่ได้เกลี่ยไม่ได้ปรับนะครับ ผมก็เป็นงานของผมที่ต้องทำต่อนะครับ ตีนดินเราก็จะตกไปตามแนวหลักเขตนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยว มาดูหลังเสร็จกันครับ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม เบื้องต้นประมาณนี้ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ งานการทำงานก็จะใช้กล้องยิงระดับเช็คความสูงนะครับ ให้แม่นยำนะครับ บวก ให้สูงกว่าถนนคอนกรีต50 เซนนะครับ ก็จะถ่ายไปรอบที่เลยครับ ระดับ ก็ ตอนนี้ก็จะเหลือทำอยู่แค่คันเดียวนะครับ พอดีจะเอาคันนี้ไปซอยล่องสวน ซอยล่องสวนที่ ท่าตะโกนะนครสวรรค์ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู กันว่า เสร็จแล้วออกมาเป็นแบบไหน ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สระน้ำเฉลี่ยความลึกอยู่ที่5เมตรนะครับผม แต่บ่อละขนาด กี่เมตร ผม ยังไม่ได้วัดนะครับพอดีว่าตอนที่เหมาผมเอาคันดินรอบเป็นเกณฑ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคันกลางนะครับความกว้างหลังคันอยู่ที่3เมตรนะครับ ฐานล่างจะอยู่ที่7เมตรครับ แล้วก็ฝั่งท่อน้ำเชื่อมหากันครับ ระดับคันดินจะสูงกว่าถนนคอนกรีต50เซนนะครับผม ความกว้าง4เมตร50เซน กว้างๆเลยนะครับ ระยะห่าง2เท่าของความลึกนะครับผม ประมาณนี้ครับผม เหมือนเดิมครับงานเก็บ เรียบร้อยนะครับ ปีดินแนวดินนะครับ จากแปลงเดิมที่เป็นพื้นที่ปล่อยรกร้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถ ตรงนี้จะเป็นคันรอบนะครับร้านกาแฟ อยู่ตรงโน้นนะเป็นคาเฟ่นะครับ โอเคครับผมคลิปแปลงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นแบบนี้นะครับงบไม่ถึงแสนนะครับงบไม่ถึงแสน แต่ดินตรงที่รถผมจอดเนี่ยอันนี้คือเขาถมไว้อยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นงานขุดสระ2ใบ ทำคันล้อมรอบทั้งหมดนะครับ ปรับพื้นที่ทั้งหมดนะครับ โอเคครับผมท่านใดสนใจงานขุดก็เบอร์เดิมนะครับ 064-95-24155 นะครับ แปลงหน้าเจอกันที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านใดอยากให้เข้าไปดูนะครับหน้างานแถวแถวจังหวัดกาญนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หรือท่านใดอยากจะเข้ามาดูพื้นที่ก็ โทรหาผมได้ที่เบอร์ 064-952-4155 ได้เลยนะครับ หน้างานอยู่อำเภอบ่อพลอยนะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ